ความเดิมตอนที่แล้ว
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลูกพี่ทีมโหดมาแล้วลูกพี่ทีมโหด
โหยไม่ได้แล้วอย่างนี้เยอะขนาดนี้ฉันจะต้องเปิดท่าไม้ตายลับที่ฉันนั้นได้เฝ้าเก็บเอาไว้อย่างนานจะต้องใช้มันแล้ว เขาไม่อยู่แล้ว อุ้ยจักรยานล้ม
เอา
เอาเอาสวย
เอาเอาจังหวะนี้จังหวะนี้เอาเลยจัดเลย
นี่นี่นี่
ซึ่งก็มีเท่านี้แหละรับชมคลิปให้สนุกครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้เท่จัดอะเพลงขึ้นพอดีเลยเท่
มันมีหลายอย่างให้น่าทำมากเลยเอาตรง เจ็ด what the
เท่จัดอะดีมาก
skin ดีๆก็ไม่เอาเอาเอาเข้ามาในเกมนะ
โอ้โห
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โลบาย
ผู้ชักเปิดโคตรดี
เท่ซะด้วยนะ
สเก็ตไม่เอาเข้ามาเก็ตขี้งก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราต้องเอาด่านพิซซ่า
What does a shark smell
เฮ้ย
กุละ
like?
กุละเหรอ
Sea?
กุระใช่ไหม
อ๋อใช่กูละ
ใช่ใช่ด้วย
เท่จัด
เฮ้ยเราก็ฉลาดเหมือนกันนะเฮ้ยกุละกุละรอแป๊บนึงรอแป๊บซึ่งวิธีที่จะทำให้ผมกลายร่างเนี่ยพวกคุณต้องทำการใช้ emote เต้นอะไรก็ได้ที่ที่มันมี lyric วงเล็บไม่ซ้ำกันสาม สอง หนึ่งเอาเลยครับจัดเลย
มันกูแบบ
ทุกคนไปรอที่ล็อบบี้แล้วผมกำลังจะกลายร่างแล้วไปรอที่ล็อบบี้แล้ว
โอ้ย โอ้ยแย่แล้วหนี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 เร็ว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 
เร็ว กูล่าอยู่ไหน I am biggest fan you เลยนะเอา เอาอยู่นี่เอาอยู่นี่
อ้าว
I am biggest fan เลยนะ
เอาดี
เฮ้ยกูละกูละเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยแล้วสวยแล้ว
เดี๋ยว ไม่เอาอย่างงี้สิ
ยดขอพิซซ่าทีสิฉันจะตายแล้วอ๋อได้สิแต่รอแป๊บหนึ่งนะผมให้เชลเลสกี้ไปแล้วนะโอเคไม่เป็นไรว่าแต่เชลเลสโอ้ย
เอเลียสฉันขอพิซซ่าหน่อยฉันจะตายแล้ว
โอ้ได้สิแป๊บนึงรถแม่งคุมยากที่ผายเลยเฮ้ยเอ้า
ไม่ไร
อ้าวแชมป์แต่ว่าฉันฉันให้เชลเลสกี้ไปหมดแล้วอ่ะ
หมายความว่าไง
ว่าไง
ผมขอพูดอะไร
เฮ้ยใครบอกมีพิซซ่านะกว่า
ต้องการอะไรอ่ะ
อ่าผมอยากได้พิซซ่าขอได้ไหมอ่ะ
เออโทษทีนะไอ้หนูแต่ว่าฉันให้เจ้าเชลเลสกี้นี่ไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะเฮ้ยงั้นฉันก็จะฆ่านายเอามาที่
เงี้ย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 
ทำไมเครื่องทำไมเครื่องมันไวจังวะ
โอ้โห
เครื่องไหนเนี่ย
โอ้โหดูเข้าสู่
อันนี้เกียร์อะไร เกียร์เกียร์แปด
เขาหายไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหตามไปให้ทันไหมเนี่ยไอ้นี่แหละตีเลยเฮ้ยผมยังไม่ยอมผมยังไม่ยอมเออจับได้แล้วตายซะฮ่าเนี่ยแหละนี่แหละโอ้พิซซ่าหนู อ้าว เฮ้ยตีพ่อตู้ทำไมเดี๋ยวฆ่าแม่เลยนี่ไง ไม่เป็นไรนะพ่อตอนนี้พ่อปลอดภัยแล้ว
พ่อพ่อตัวปลอมพ่อตัวปลอมเนี่ย
พ่อตัวปลอมนี่ฆ่าพ่อตัวปลอมเลยอ้าวนี่พ่อตัวจริงนี่หว่าไอ้ยอะไรตัวจริงวะเนี่ยเอาเรื่องนี้ไม่ออกเฮ้ยพ่อเอาเอาสวยโอ้ผมตีพ่อตัวจริงเหรอพ่อผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมขอโทษครับพ่อ
ไม่ได้
โอเค
นะ อร่อย
อุ้ย
ทำ วันวันนี้วันนี้วันเอ็กเราทำไมได้อ้วนเหมือนฉันเลย
โอ้โห อีอ้วนกว่านะดูดิตัวบวมกว่านั้นเยอะไปทำอะไรมาเนี่ย
เออพอดี ไปโซยพิซซ่าร้านร้านนี้จนหมดเยอะไปหน่อย
แดกหมดเลยเหรอ
ใช่ <laughs> มันอร่อย
ร้านนี้เจ๊งเลยเว้ยเพราะวันก่อนกูก็แดกหมดเลยเหมือนกัน
<laughs> โอเคนั่นเราจะแลกแลกไขมันด้วยกันเอาแลกไขมัน
โอ้
<laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยจะหนีไปไหน
เออ เออ
เฮ้ยวิ่งไม่ได้อ้วนเกินวิ่งไม่ได้
อ้วนเหมือนกัน
เอออ้วนเกินวิ่งไม่ได้อู้
เอเลียด
อู้
พิซซ่าเพิ่มพิซซ่าเพิ่ม พิซซ่าเพิ่ม
อยากกินด้วยอ่ะ
กูดาวอยู่พิซซ่า
อยากกินด้วย
โอ้ยขออยู่นั่นแหละพวกแกโอ้ยขออยู่นั่นแหละไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ยไอ้หลบ
โอ้ยไปไหนขอพิซซ่าก่อน
โอ้ยเหี้ยอีเหี้ยหนีไปไหน
พิซซ่าพิซซ่าโอ้ยถืออะไรด้วยวะน่ะ
โอ้กูวิ่งไม่
โอ้ย
โอ้ย
ได้กูอ้วนเกิน
โยโยโย
แล้วแล้ว
เอ้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่ไม่ต้องห่วงฉันจะออก
เอ้ยไม่ต้องเลย
โอ้กูอ้วนกูวิ่งไม่ได้พวกมึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง
มาจัดการเลยล็อกมันได้แล้วเรียบร้อย
เอออ้าวได้แล้วเย้พวกเราชนะแล้ว
เรียบร้อย โอ้
แล้วเรากินพิซซ่าจากไหน
เออว่ะลืมคิดเลย
ไอ้นี่ไหมผ่าท้องมากิน
ยม
เอ้ยได้เลยจัดการมัน
ยมยม เฮ้ยใจเย็นฉันมีไก่
เอาท้องมันมา
มีไก่
อ้าวไม่โดนเอาเลยวันเอกเออเก่งสุดยอด
เฮ้ยเพื่อน สวัสดีไปไงมาไงเนี่ยเรา อ๋อโอ้โห คงได้กินบุฟเฟ่เยอะเลยเนาะที่นั่นน่ะ ก็
แล้วมาคุยกันรู้เรื่องด้วย
อืม เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังฉันเดี๋ยวฉันพาไปอีกที่แล้วกันที่นั่นที่ว่าบุฟเฟ่เยอะแล้วที่ที่ต่อไปบุฟเฟ่เยอะกว่าเดิมอีกเออ
เออ
อืมอืมอืมโอเคเดี๋ยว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 พาไปเดี๋ยวพาไป
เออเขาพวกเดียวกัน ตามนั้นแหละ
ขอบคุณทุกคนที่มารวมตัวกันในวันนี้ เราทั้ง Project Moon ใน Forsaken แบบของแท้กับ Project Moon จริงๆขอบคุณที่มารวมตัวกัน เพื่อจะกำจัดไอ้หมอนั่น
เฮ้ย พวกแก
หมอครับรักษาผมหน่อยครับ เอาไม่หาเหรอเอาเอาเอากูเขินเลย
เออจัดการเพื่อนก่อน
โอโอโอเคแล้วแกมีอะไรจะพูดไหมก่อนที่แกจะโดนพวกเราหั่นเป็นชิ้นๆ
พวกแกนะพวกแก ยังจะมาไล่ฆ่าฉันจนถึงตอนนี้งั้นเหรอโอ้โดนเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นแฮกหลอดใจเย็น
งั้นก่อนที่ โอเคงั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มสงครามกันฉันจะบอกว่า
คือ
โอ้หมุนวนเวียนไปมาไปแล้วเจอกันโอ้วิ่งหนีแล้วไปไป
ไปเลย โอ้
เป็นดังต้องการไปแล้ว
เออเอาไปไหนวะ
เฮ้ยอู้ร้องซะด้วยเฮ้ยพวกนายก็เก่งดีนี่หว่า
ไป
นี่อย่าหลบเลย
ไปดัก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 เอาไว้ดักเอาไว้
รู้จักสเต็ปของฉันหรือเปล่ากังฟูไฟด้ากูเคยกังฟูไฟด้าคืออะไรวะ
เฮ้ย
ไอ้วิ่งเลยวิ่งเลยไอ้ยเลยต่อยเลยเอาดิไอ้ด่าไอ้ด่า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 โอ้ยจะตายแล้วเหรอ
โอ้โหแรงมากไอ้หมอนี่แรงจริงๆ
ฉันคือเดอะแฟนฉันคือเดอะแฟนยังไงล่ะจ้า
โซเลนเมนทำอะไรสักอย่าง
ฉันฝึกคาถามาสองหมื่นปีฉันไม่ยอมให้พวกแกมาฆ่าฉันหรอกนะ
การเอง
โอ้ยจ้า
ไปเลย
เฮ้ย
ตายจริงเลย
โอเคเป็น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 ชายอย่างสวยงามถ้า ถ้าถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบปลอมๆนี้อีกขอ สอง สองร้อยยี่สิบสองร้อยพอไม่เอาเยอะโอเคเจอกันครับผม